หญิงสาวชาวเวียดนาม เธอมีชื่อว่าเคลลี่ เธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟและชานม อยู่ที่เมืองฟานเทียดประเทศเวียดนาม การเดินทางเริ่มต้นขึ้นที่สนามบินดานัง และปลายทางของเธอก็คือประเทศไทย ซึ่งนับเป็นครั้งที่สองแล้วที่เธอได้มาเยือนสยามเมืองยิ้ม เป้าหมายหลักของเธอคือภาคเหนืออย่างเชียงใหม่ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากไม่มีเที่ยวบินตรงจากดานังไปเชียงใหม่ เธอจึงตัดสินใจแวะพักที่กรุงเทพก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วัน แล้วค่อยนั่งรถไฟขึ้นเหนือต่อ เจ้าหน้าที่แนะนำให้เธอนั่งรถบัสสาย เอ หนึ่ง เพื่อไปต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส เข้าสู่ใจกลางเมือง บนรถบัส เคลลี่โชคดีมากที่ได้เจอกับเรสตี้ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่กำลังจะเข้าเมืองเหมือนกัน เรสตี้ใจดีมาก ช่วยสอนวิธีซื้อตั๋วรถไฟฟ้า บี ที เอส และบอกสถานีที่ต้องลงอย่างละเอียด หากไม่ได้เจอเพื่อนใหม่คนนี้ เคลลี่คงลำบากแน่ๆ เพราะมือถือไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หลังจากแยกทางกับเรสตี้แล้ว เคลลี่ต้องเดินทางต่อด้วยตัวเอง ท่ามกลางสายฝนของกรุงเทพ บรรยากาศทำให้เธอนึกถึงไซง่อน เธอเดินลากกระเป๋าฝ่าฝนไปตามทางเท้าที่เปียกแฉะ เพื่อตามหาที่พักที่จองไว้ โรงแรมของเธอตั้งอยู่ใกล้ตลาดแห่งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศดูเงียบเหงาในยามดึก เธอเช็คอินด้วยตัวเอง เข้าสู่ห้องพักแบบโฮสเทลร่วมหญิง เก็บของ อาบน้ำ และเข้านอน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ต่อไป และเช้าวันรุ่งขึ้นในกรุงเทพ เคลลี่ตื่นมาทานอาหารเช้าแบบง่ายๆที่โฮสเทล ก่อนจะออกไปสำรวจเมือง เธอเดินไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดริมทาง เธอได้สั่งบะหมี่เป็ดมาลองทานด้วย หลังจากอิ่มท้อง แต่ฝนก็ยังคงตกปรอยๆ ทำให้บรรยากาศดูชุ่มฉ่ำ และเธอได้เดินผ่านร้านรวงต่างๆ เธอเดินชมย่านนั้นต่อและเจอรถตุ๊กๆ เธออยากลองนั่งดูสักครั้ง แต่พอถามราคาที่จะไปร้านกาแฟซึ่งห่างไป เจ็ด กิโลเมตร คนขับเรียกราคาถึง ห้าร้อย บาท หรือประมาณ สี่แสนดอง ซึ่งแพงมหาโหด เธอและพี่สาวชาวไทยที่ช่วยถามราคาให้ถึงกับอึ้ง เคลลี่จึงปฏิเสธและเลือกที่จะเดินเท้าต่อไป และเป้าหมายต่อไปของเธอคือร้านกาแฟ ที่ลูกค้าของเธอเคยแนะนำมาว่าลาเต้ที่นี่อร่อยมาก เธอจึงสั่งมาลองกินหนึ่งแก้ว แต่ด้วยความที่เธอไม่มีอินเทอร์เน็ต เธอหวังจะเข้าไปนั่งพักขา และขอรหัส Wi-Fi เพื่อซื้อแพ็กเกจเน็ต แต่โชคร้ายที่ร้านนี้ไม่มี Wi-Fi ให้ลูกค้า อย่างไรก็ตาม พนักงานในร้านนี้ก็ใจดีมาก ช่วยเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้เธอ เพื่อไปส่งยังร้านกาแฟตามเป้าหมายที่เธอต้องการ และในที่สุดเคลลี่ก็มาถึงร้านกาแฟที่ต้องการแล้ว บรรยากาศในร้านดีมาก มีเสียงเครื่องชงกาแฟ และผู้คนคุยกันเบาๆ เธอสั่งลาเต้ร้อนมาดื่ม พร้อมกับนั่งมองสายฝนผ่านกระจกหน้าร้าน มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายและมีความสุขมาก เธอรู้สึกขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ และขอบคุณผู้คนที่ได้พบเจอระหว่างทางที่คอยช่วยเหลือกันอีกด้วย หลังจากดื่มกาแฟเสร็จ เธอก็ออกมาเจอคุณลุงขายไส้กรอกอีสานและลูกชิ้นปิ้งหน้าปากซอย เธออุดหนุนไส้กรอกไม้ละสิบบาท และนั่งกินข้างๆคุณลุงอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศสตรีทฟู้ดของไทยทำให้เธอประทับใจมาก และระหว่างที่เดินเล่นต่อ เคลลี่ก็บังเอิญไปเจอวัดไทยแห่งหนึ่งที่สวยงาม เธอจึงถือโอกาสเข้าไปไหว้พระและนั่งสมาธิเพื่อความสงบทางจิตใจ แต่พอจะกลับออกมา ปรากฏว่าประตูด้านหน้าที่เธอเข้าก็ถูกปิดล็อก เธอตกใจเล็กน้อย แต่ก็เดินหาทางออกอื่น จนไปเจอกลุ่มพระสงฆ์ ท่านจึงชี้บอกทางออกด้านข้างให้ และต่อมาเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวัน เธอได้เรียกใช้บริการมอเตอร์ไซค์แกร็บไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังที่เธอค้นหาเจอในเน็ต ร้านนี้ดูเป็นที่นิยมมาก เธอสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือหมูที่มีทั้งลูกชิ้นและตับ และเธอยังได้ลองชิมเกี๊ยวทอดที่น้ำจิ้มหวานๆด้วย
หลังจากนั้นเธอเล่าบอกอีกว่า เพื่อนหญิงสาวชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้เอ่ยปากชวนเธอออกไปเที่ยวสังสรรค์ด้วยกันข้างนอก และได้นัดหมายให้เธอไปเจอที่ร้านอาหารกึ่งบาร์สไตล์เมียนมา พร้อมทั้งสั่งเมนูท้องถิ่นมาแนะนำให้เธอได้ลิ้มลอง และทำให้เธอสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มชาวเมียนมาอาศัยอยู่ในไทยเป็นจำนวนมากด้วย และเช้าในวันถัดไป เธอได้ไปเดินเล่นแต่เช้า และได้ไปซื้อกาแฟโบราณมากิน เธอบอกว่ารสชาติกาแฟไทยนั้นละมุนไม่เข้มจนเกินไป แต่โดยรวมแล้วเป็นรสชาติที่กลมกล่อมและดื่มได้เรื่อยๆเลย ขณะที่เธอเดินเล่นอยู่นั้น เธอบอกว่าสาวไทยนั้นช่างงดงามจับใจ งามจนเธอเองที่เป็นผู้หญิงด้วยกันยังอดหลงไหลไม่ได้ เป็นความสวยแบบธรรมชาติที่เพียงแต่งแต้มเบาๆก็ดูดี มองไปทางไหนก็เจอแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย แม้แต่ผู้คนทั่วไปตามท้องถนนยังดูสวยมีเสน่ห์เหลือเกิน ยอมรับเลยว่าสาวไทยสวยจริงๆ สวยอย่างไร้ที่ติ
และในช่วงเที่ยง เธอเดินเล่นไปเรื่อยๆ ก็มาสะดุดตากับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดริมทางอีกครั้ง เธอสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นใหญ่มาลองทานในราคา หกสิบบาท ซึ่งเธอพยายามคำนวณราคาเป็นเงินเวียดนาม และรู้สึกว่าราคาก็สมเหตุสมผลดี และรสชาติก็อร่อยถูกปากอีกด้วย พอถึงช่วงบ่าย เคลลี่ตั้งใจจะไปนั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่จะเป็นเรือท่องเที่ยวเหมาลำ และราคาก็แพงมากด้วย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเลย ในขณะที่เธอกำลังเดินไป เธอก็ไปเจอกับร้านขายข้าวเหนียวมะม่วง และได้ซื้อกลับมากินอีกด้วย เมื่อเธอเดินไปถึงที่ท่าเรือแล้ว เธอได้เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ และได้อธิบายให้เธอฟังว่า เรือลำนี้ล่องไปจนถึงสถานีปลายทางท่าเรือที่ สามสิบ แล้วก็นั่งกลับมา ค่าโดยสารเพียง ยี่สิบเอ็ด บาท จ่ายครั้งเดียวบนเรือตอนเจ้าหน้าที่เดินมาเก็บ เธอบอกว่าค่าตั๋วถูกมากๆ หรือคิดเป็นเงินเวียดนามก็ราวหมื่นนิดๆ ลองคำนวณดูแล้วก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดองเท่านั้นเอง ระหว่างที่เรือล่องลอยไปบนผืนน้ำ เธอใช้เวลาแห่งความสุขไปกับการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วง พร้อมทั้งชื่นชมบรรยากาศงดงามไปด้วย เธอบอกเล่าด้วยความประทับใจว่า ข้าวเหนียวมะม่วงนี้ช่างอร่อยล้ำเลิศ ข้าวเหนียวนุ่มนวล ชุ่มฉ่ำไปด้วยรสหวานมันของกะทิ นับเป็นความอร่อยที่น่าประทับใจมากจริงๆ
เมื่อถึงเวลาที่จะกลับข้ามฝั่งไปคืน ในขณะที่กำลังเคว้งคว้างอยู่ที่ท่าเรือสีพระยา เพราะเรือที่เธอจะไปหมดเวลาวิ่งแล้ว และเคลลี่ได้เจอกับคุณลุงคนไทยใจดีที่พยายามจะช่วยเธอ เขาช่วยถามทางไปสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดให้ โดยสอบถามจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเบนซ์ น้องเบนซ์อาสาพาเคลลี่ไปส่งที่ป้ายรถสองแถว เพื่อไปต่อรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เคลลี่ได้สัมผัสประสบการณ์นั่งรถสองแถวครั้งแรกในไทย ซึ่งเป็นรถกระบะดัดแปลงที่มีที่นั่งสองฝั่ง น้องเบนซ์น่ารักมาก ช่วยบอกคนขับให้จอดป้ายที่เคลลี่ต้องลง และยังกำชับผู้โดยสารคนอื่นๆ ให้ช่วยดูทางให้เคลลี่ด้วย ความมีน้ำใจของคนไทยทำให้เคลลี่ซาบซึ้งใจจนแทบพูดไม่ออก เคลลี่บอกว่าผู้คนในเมืองไทยน่ารักและใจดีกันทุกคนเลย พวกเขาเต็มใจช่วยเหลือเธออย่างสุดความสามารถ ขณะที่ว่าถ้าคนไหนติดธุระ เขาก็ยังอุตส่าห์ไปตามคนอื่นมาช่วยดูแลเธอแทนต่ออีกด้วย และค่ำคืนอันยาวนานสิ้นสุดลง หลังจากลงรถสองแถว และต่อรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่จะกลับมายังที่พัก เคลลี่นั่งรถไฟฟ้ากลับที่พักด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ สุดท้าย เธอก็ยังขอบคุณทุกคนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกครั้ง ที่คอยช่วยเหลือเธออย่างจริงใจสุดๆเลย ถึงแม้จะเป็นวันที่เหนื่อยล้า เดินเยอะและหลงทางบ้าง แต่เธอก็ได้รับพลังงานดีๆ จากมิตรภาพและความช่วยเหลือของคนไทยตลอดทั้งวัน
ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ในกรุงเทพราคาก๋วยเตี๋ยว หกสิบ บาทถือว่าปกติ ตอนนี้หาแบบ สี่สิบ บาทไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันหลงใหลในสไตล์สบายๆแบบนี้จัง ขอให้คุณเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างสนุกสนาน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ